สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลรัตน์ดำดี รหัส 6141101080 นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางรัฐประศาสนศาสตร์ ดิฉันนะคะทำการฝึกที่ศาลากลางจังหวัดสงขลา อยู่หน่วยงานฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาค่ะ และวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาไปทำความรู้จักกับที่ทำการปกครองจังหวัดสงขลาค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ที่ทำการปกครองจังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ ณ ศาลากลางจังหวัดสงขลา ชั้น 4 ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ในส่วนที่ทำการปกครองจังหวัดสงขลา มีหน้าที่การบริหารงานทั่วไป งานธุรการ และงานสารบรรณของที่ทำการปกครองจังหวัด การอำนวยการ การประสานงาน และให้คำปรึกษาแนะนำในการบริหารราชการของที่ทำการปกครองทั้ง 16 อำเภอ การบริหารการปกครองท้องที่ การบริหารงานบุคคลของข้าราชการกรมการปกครอง รวมทั้งกำนันและผู้ใหญ่บ้าน การดำเนินการทางด้านงานทะเบียนและรับผิดชอบการดำเนินการตามหน้าที่ของสำนักงานทะเบียนจังหวัด และควบคุมการดูแลการปฏิบัติงานด้านการทะเบียนและบัตรของสำนักงานอำเภอ และสำนักท้องถิ่นในเขตจังหวัด การสนับสนุนการเลือกตั้งทุกระดับ การควบคุมกิจการที่มีผลกระทบต่อสังคม สถานบริการ โรงแรม และอาวุธปืน การดำเนินตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงงานอำนวยความเป็นธรรม การสืบสวนคดีอาญา การเข้าร่วมสอบสวน และการควบคุมสอบสวนคดีอาญา และยังมีการชันสูตรพลิกศพ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของอำเภอทั้ง 16 อำเภอค่ะ ค่ะสำหรับโครงสร้างองค์กรที่ทำการปกครองจังหวัดสงขลานะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ฝ่ายด้วยกันก็คือ 1. กลุ่มงานปกครองจังหวัดสงขลา 2. ฝ่ายการเงินและบัญชีเสมียนตราจังหวัดสงขลา 3. กลุ่มงานความมั่นคง ป้องกันจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ หลังจากที่ทำความรู้จักกับที่ทำการปกครองจังหวัดสงขลาไปแล้วนะคะ ต่อไปไปดูกันว่าดิฉันทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย
ค่ะสำหรับหน้าที่ของดิฉันนะคะ หลักๆ เวลาอยู่สำนักงานนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการจัดพิมพ์เอกสาร การใส่ข้อมูลใน Excel การออกเลขหนังสือ การลงหนังสือในระบบ ส่งแฟ้มเอกสาร จัดแฟ้ม แล้วก็มีการตรวจแฟ้มก่อนส่งให้หัวหน้าศูนย์เซ็นนะคะ ส่วนในการลงพื้นที่นะคะ ก็จะมีทางศูนย์จิตอาสาจัดทำโครงการขึ้นมา เพื่อร่วมกับประชาชน มีการไปลงร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะ อย่างเช่น กองพลพัฒนาที่ 4 นะคะ คือการจัดสิ่งของมอบให้กับน้องๆ โรงเรียนตระเวนชายแดน สภากาชาดไทย มอบของให้น้องๆ ในโครงการอ่านออกเขียนได้ การจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ลงพื้นที่โครงการปลูกป่าแก้มลิงชะแล้ การจัดโครงการคืนคลองสวยน้ำใสให้คลองแห ที่จัดกิจกรรมขึ้นร่วมกับหน่วยงานและประชาชนในบริเวณพื้นที่คลองแห และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายที่ทางศูนย์จิตอาสาจัดขึ้น และเข้าร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ค่ะ ค่ะสำหรับปัญหาและอุปสรรคนะคะ ก็คือในช่วงแรกก็ปรับตัวไม่ค่อยได้ ไม่กล้าพูดคุยหรือปรึกษากับพี่ๆ แต่พอผ่านไปสัก 2-3 วันนะคะ ก็เริ่มสนิทมากขึ้น กล้าของานพี่ๆ และก็กล้าที่จะอาสาทำเองค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณที่ทำการปกครองจังหวัดสงขลาที่มอบประสบการณ์ดีๆ และดูแลดีมาโดยตลอดระยะเวลา 4 เดือน และขอขอบคุณพี่ๆที่คอยดูแลเอาใจใส่ คอยสอนงาน คอยแนะนำและให้คำปรึกษามาดีโดยตลอดนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณอาจารย์ชัยยาที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา ขอขอบคุณค่ะ